มีกระเป๋ากล้องของ ONA อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตรงนี้บอกได้เลยว่า มันเป็นอะไรที่มีความพิเศษนิดนึงนะครับ ก็คือว่าเขาเป็นรุ่น The Berlin ทู The Berlin ทู คืออะไร ต้องบอกอย่างนี้ เขาเป็นกล้องสำหรับคนเล่นไลกาโดยเฉพาะผลิตมาไม่เยอะครับนะฮะตรงนี้ถามว่า The Berlin นี่เอกลักษณ์สัญลักษณ์เป็นยังไงลุงหนอบอกงี้เลย ขนาดนี่ครับที่ลุงหนอจับอยู่ น่ารักมากไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลุงหนอจะเปิดให้ดูด้านในว่าเป็นไงบ้างนะ The Berlin ทู นี่สังเกตได้เลยครับ จุดแดงนี่ครับ The Berlin เลย ตัวนี้นี่คือ Berlin สัญลักษณ์ของไลกาเลยนะครับ เปิดกระเป๋ามาปุ๊บอ่าสไลด์เหมือนเดิมครับนะนี่ครับด้านในนะฮะสายนี่มาพร้อม shoulder pad อย่างหนาเลยครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าสะพายหนักแล้วเขาจะกดเกิดอาการเมื่อยล้านี่ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีวัสดุก็หนังแท้ดิบๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเลยนะฮะเปิดมาปุ๊บด้านในเห็นไหมฮะสีแดงเลย นี่คือสัญลักษณ์ของกลุ่มกล้องไลกาโดยเฉพาะนะ Partition Insert มีอยู่ สาม ชิ้นด้านในเราสามารถจัดได้สลับได้ แล้วแต่รูปแบบเราเหมือนเดิมนะครับด้านหน้ามีช่องให้นิดนึงนะครับใส่เอกสารกระจุกกระจิกได้เลยครับ อยู่ด้านนี้นะครับกระเป๋าตังค์ด้านนี้ได้นะครับ ก็ด้านหลังด้านหลังมีที่หิ้วให้หูหิ้วให้ครับ หนังนี่หนาบึกนะฮะโอ้อเมริกาทำออกแบบมานี่เขาปึกมากนะครับ ด้านนี้ใส่ iPad mini ได้นะครับไซส์เล็กไซส์ใหญ่ลุงหนอก็มีลุงหนอมี iPad mini นะเดี๋ยวลองใส่นะครับเหลือๆเลยครับ ใส่ไปได้แบบสบายๆเลย ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เห็นมีลูกค้าบางท่านก็สามารถใส่ในส่วนของโน้ตบุ๊กขนาด สิบเอ็ด นิ้วได้เลยนะครับ งานก็การันตีคุณภาพนะครับ งานอเมริกานะครับ หนังดิบเต็มๆเลยครับ นี่แกะมารีวิวกลิ่นหนังยังอยู่เลยนะครับ ก็จริงๆก็ต้องพูดอย่างนี้ รีวิว ONA รุ่นเบอร์ลินนี่ไม่ได้เจาะจงเฉพาะกลุ่มที่เล่นไลกานะครับ ที่ร้านลุงหนอนี่ฟูจิโอลิมปัสนิคอนแคนนอนบางทีเขาเข้ามาเจอเขาถูกใจถูกสไตล์ก็ซื้อไปใช้งานกัน แต่จริงๆแล้วลุงหนอก็มองว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษนะ และส่วนหนึ่งก็คือไม่รู้สิ มันก็ไม่ได้มาเยอะด้วยจำนวนจำกัดจริงๆนะครับ เพื่อนๆเหมือนเดิม ถ้าใครสนใจรีบมาลองนะครับ ถืออุปกรณ์มาขนมาได้เหมือนเดิมเลย ลุงหนอยินดีรับต้อนรับทุกท่านนะครับ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่ม แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม